SMART SME
สนับสนุนโดย
เอิร์นเวย์นวัตกรรมสมุนไพรจีน สร้างเสริมสุขภาพ 027514399 027514399
10:29 นะคะ อย่างที่เรียนคุณผู้ฟังไว้ว่าในสัปดาห์นี้ตลอดสัปดาห์เลยหลังการเลือกตั้งเราจะไปคุยกับแต่ละสมาคมนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะหนึ่งใน สมาคมที่เกี่ยวข้องแน่นอนนะคะก็คือทางด้านของการท่องเที่ยววันนี้เนี่ยมีนัดกับ คุณยุทธชัยสุนทรรัตนเวชนะคะท่านเป็นปัจจุบันท่านเป็นอุปนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวและเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยว SME นะคะและที่สำคัญก่อนหน้านี้เนี่ยท่านเป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศดังนั้นเนี่ยโอ้โหข้อมูลที่ท่านมีอยู่นี่แน่นปึกมากๆนะคะตอนนี้นะคะคุณยุทธชัยอยู่ในสายกับเราแล้วคุณยุทธชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธรรมพรคุณปุ๊กนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ยินเสียงปุ๊กชัดเจนใช่ไหมคะ
ครับ ชัดเจนครับชัดเจน
ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาคุยถึงภาพรวมหลังการเลือกตั้งเนาะอยากเรียนถามคุณยุทธชัยเพราะว่าก็เพิ่งลงจากตำแหน่งมาหมาดๆเนาะในเรื่องของภาพรวมการท่องเที่ยวของประเทศไทยของเราเองนะคะโดยเฉพาะภายในประเทศที่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นคนไทยเที่ยวภายในประเทศกันเยอะมากขึ้นมันเขาเรียกว่า ภาพรวมของการท่องเที่ยวภายในประเทศที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การท่องเที่ยวภายในประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทาง กันปกตินะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจริงๆแล้วเราสะสมแนวคิดในเรื่อง การท่องเที่ยวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นเหมือนกับปัจจัยที่5แล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับเราทุกคนเกิดมาเนี่ยเด็กทุกคนเกิดมาก็ต้องซื้อมือถือนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องปกติล่ะ
ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ย ถ้ายังอยู่ในสถานะการเป็นเด็กอยู่คุณพ่อคุณแม่ก็พาไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ถ้าจนทำงานแล้วก็อาจจะชวนเพื่อนงานไปเที่ยวนะฮะ แต่งงานมีครอบครัวก็มีหน้าที่พาภรรยาพาครอบครัวไปเที่ยวนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราสืบทอดแล้วก็สะสมแนวคิดกันมานานแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้การเที่ยวเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงจะนอนดีไม่ดีจะนอนนานไม่นานจะจ่ายเยอะไม่เยอะเดี๋ยวจะกินแค่ส้มตำกับข้าวเหนียวหรือจะกินภัตตาคารเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วล่ะจะต้องเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเงินในกระเป๋านะครับ
ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีมาตรการในการกระตุ้นมากน้อยแค่ไหนให้มีการเที่ยวในวงรอบมากกว่าจำนวน1ครั้งอ่ะเพราะคนเราในครอบครัวแต่ละครอบครัวอย่างน้อยที่สุดครั้งเดียวต้องขับรถออกไปพาครอบครัวไปเที่ยวอ่ะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรการชัดเจนแค่ไหนในการที่จะจูงใจให้มีการเที่ยวในประเทศแทนที่จะ
ค่ะ อื ม
ปล่อยให้การเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอิสระนะฮะตามความคิด เหมือนกับขณะนี้ 3-4 ปีที่ผ่านมาอิสระมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากมีตังก็ไปญี่ปุ่นใครมีตังก็ไปจีนอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีวิธีการสร้างแนวคิดอะว่าให้มีการตำหนักถึงการเกิดประโยชน์ในการเที่ยวในประเทศ
ค่ะอย่างเที่ยวในประเทศเขา
นะครับ
ล่าสุดหลังๆเนี่ยเขามีไหมคะว่าไปเที่ยวในนอกเหนือจากเมืองหลักที่เที่ยวกันแล้วเมืองรองเมืองน่าเที่ยวก็เริ่มได้รับความนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยุทธชัยพอจะมีข้อมูลทางด้านนี้ไหมคะ
ก็มีก็คือตอนที่ผ่านมาไงฮะรัฐบาลก็ออกมาตรการใช่ไหมฮะคนละครึ่งบ้างอะไรบ้างอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวอะว่าถ้าหากว่าไปเที่ยวเมืองรองก็จะได้รับส่วนลดเท่านี้อะไรเงี้ยนะฮะ
อา
ก็เป็นการจูงใจฉับฉวยอะนะฮะเหมือนกับคิดอะไรไม่ออกก็คิดแบบนี้แหละง่ายๆให้คนออกเที่ยวฉับฉวยเป็นการกระตุ้นระยะสั้นให้คนใช้จ่ายเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อเลี่ยงคำถามจากสตง.จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยก็บอกว่าไปจันจูงใจให้กับเที่ยวเมืองรองนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะเมืองรองมันด้อยโอกาสในการที่จะมีคนไปจ่ายเงินที่เขาอะไรเงี้ยนะฮะ
อื มค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องแบบผมว่ามันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยอะแนวคิดเหล่านี้
ค่ะ
เหมือนกับทำเฉพาะหน้าน่ะอันนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังของการท่องเที่ยวอ่ะเพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเจ้ากระทรวงเองรัฐมนตรีเองก็ไม่มีแนวคิดอะไรที่ชัดเจนอ่ะมาปั๊บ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 แล้วก็ย้ายอีกแล้วนะฮะพอไปแลกเปลี่ยนตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปดีกว่าหรือว่าหมดเวลาก็ต้องออกเอาคนอื่นมาแทนอะไรเงี้ยมีอย่างที่ไหนฮะในรอบ3
ค่ะ
ปีมีรัฐมนตรีทั้ง4 คน
เนอะดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวโดยเฉพาะภายในประเทศที่มันยั่งยืนและไม่ได้ฉาบฉวยวันนี้เราเลือกตั้งละเราพอจะเห็นภาพแล้วว่าใครจะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเนาะสิ่งที่ ทางสมาคมเองนะที่อยากจะแบบเขาเรียกว่าให้รัฐบาลดำเนินการและเป็นนโยบายที่มันยั่งยืนนะคะคือยั่งยืนในที่นี้เที่ยวกันแบบยั่งยืนผู้ประกอบการก็มีอาชีพคนที่อยู่ในภาคส่วนของการท่องเที่ยวก็มีอาชีพคนไทยเที่ยวก็เที่ยวแบบ happy กันทั้งยาวๆไปเนี่ยนโยบายที่สำคัญสำคัญมันควรจะมีนโยบายอะไรยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งเนี่ย ทางพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลซึ่งอาจจะมีแนวโน้มว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยนะฮะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่ากระทรวงท่องเที่ยวอ่ะเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องดูแลถือเป็นกระทรวงเกรดเอ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเวทีการต่อรองการตั้งแล้วก็บอกว่าเอาใครก็ได้นะที่อยากจะชวนมาถ้าคิดไม่ออกมาดูแลท่องเที่ยว
ค่ะ
นะฮะอันนี้ไม่ใช่เลย
ค่ะ
คือต้องพูดตรงๆนะกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยถือเป็น สามขาอย่างของประเทศอ่ะ
ค่ะ
นะฮะคุณยกตัวอย่างคุณโปรโมทคุณสุปจีอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเอาคุณระดับคุณสุปจีมาเป็นคนดูแลเลย
อ่าค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆอ่ะขายอย่างที่หนึ่งคือส่งออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคุณบอกว่าคุณสุปจีทำได้ดีเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ข่าวในทางที่บวกเกิดจิตวิทยาที่ทำให้เกิดความหวังอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าค้าขายเราจะดี ดีจริงไม่ดีจริงต้องรอผลการพิสูจน์ใช่ไหมฮะแต่ว่าขายอย่างที่หนึ่งเนี่ยคือส่งออกขายอย่างที่สองเนี่ยมันเรื่องธุรกิจบริการมันคือท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คือท่องเที่ยวถ้าหากว่าท่องเที่ยวเนี่ยทำรายได้ดีมันก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขาอย่างที่สามเนี่ยคือการบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซื้อทุกอย่างแหละเข้าห้างซื้อของไปนู่นไปนี่กินข้าวกินริมทางหรืออะไรแล้วแต่ซื้อเสื้อผ้า มันก็ต้องเกิดการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองตามทฤษฎีอ่ะสามอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนในประเทศมันก็ต้องได้ผลดีสิครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาผมพูดตรงๆนะตั้งแต่ตั้งกระทรวงท่องเที่ยวแทบจะไม่ค่อยได้คนดีเลยนะฮะในมุมเอกชนน่ะมีท่านวิรศักดิ์โคสุรัตน์ท่านเดียวอ่ะที่ดูจะเข้าท่าหน่อยเนาะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยจะประทับใจเท่าไหร่ในเรื่องฝีไม้ลายมือหรือให้เวลาท่านทำงานนานหน่อยอ่ะใช่ไหมฮะบางทีทำงานมาเป็นลักษณะของการเมืองต่อรองกันอ่ะมาอยู่ต่อรองที่อื่นไม่ได้แล้วก็มาลงท่องเที่ยวเอาแล้วกันหัดตาทับไปก่อน
ค่ะ อืม คือเหมือนกับเราต้องทำความเข้าใจใหม่ว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาน่ะคือกระทรวงสำคัญที่สร้างเงินให้กับประเทศทั้งเงินจากต่างประเทศที่เข้ามาและเงินจากภายในประเทศที่มันจะหมุนเวียนถูกต้องไหมคะ
นะฮะ ถูกต้องเขาเป็นเงินระดับ500,000 ล้านอ่ะหมุนเวียนอ่ะ
อ่า
คือคุณต้องเข้าใจว่าก็ในทฤษฎีมันบอกอยู่แล้วว่าบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจบริการและธุรกิจส่งออกใช่ไหมฮะประเทศไทยมันมีสามขาอย่างอ่ะทีนี้ธุรกิจบริการเนี่ยคุณได้ใครมาทำงานอ่ะที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่มาทำงานเขาก็ไม่อยากมาทำงานเขาบอกมีลูกจ้างพนักงานกันแค่หลักพันเองอ่ะหลายพันเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะงบประมาณก็มีแค่นี้อ่ะแล้วผมจะมีเรี่ยวมีแรงจะทำงานแล้วเพื่อจะให้เกิดมรรคเกิดผลอะไรสำหรับตัวผมนะเขาไม่ค่อยคิดถึงประชาชนอ่ะที่อยู่ในอุตสาหกรรมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนมีฝีมือไม่ค่อยอยากมาหรอกฮะ
อุปสรรคสำคัญค่ะ
เพราะว่า mindset มันมาที่นี่มันเหมือนกับสมาคมลูกเมียน้อยอ่ะพูดง่ายๆ
อ่า
ไอ้กระทรวงลูกเมียน้อยอ่ะโทษทีนะครับ
<chuckles> ค่ะอุปสรรคสำคัญ
คือหมายถึงว่าก็ด้อยไปหมดแหละทุกอย่างอ่ะใช่ไหมฮะมีอุปสรรคไปหมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การในเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนาะมันไม่ได้เขาเรียกว่าเติบโตต่อเนื่องคือมันจะต้องรอการกระตุ้นสั้นๆอย่างที่เมื่อสักครู่คุณยุทธชัยบอกเนาะมันคืออะไรคะ
มันต้องกระตุ้นสั้นๆก่อนว่าตอนนี้มันจำเป็นเนาะเพราะมันซึมยาวมาหลายปีแล้ว
อ่า ค่ะ
แล้วก็กระตุ้นระยะยาวเลยอย่างเมื่อกี้ถามค้างผมมาว่ามันควรจะทำยังไงก็คือหมุดตัวที่หนึ่งคือต้องได้คนดีมาก่อน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ไหมครับหมุดที่สองเนี่ยเมื่อได้คนดีมาแล้วเนี่ยเขาจะมองออกว่าเขาควรจะคุยกับใครที่เป็นตัวจริงภาคท่องเที่ยว
อ่า ค่ะ
นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ค่ะ
รับดอกไม้แสดงความยินดีกันแค่วันเดียวก็เริ่มงานเลยอ่ะนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเริ่มงานเลยนี่คืออะไรหนึ่งถ้าให้ท่องเที่ยวในประเทศยั่งยืนคุณต้องออกมาตรการจูงใจ ในเรื่องของการที่หักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาโดยเอาใบเสร็จท่องเที่ยวมาใช้หักลดหย่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่ challenge เลยว่าคุณกล้าทำไหม
ค่ะ
ก็เหมือนขนาดนี้มนุษย์เงินเดือนทั่วไปอ่ะเขาก็จะต้องเอามาหักใช่ไหมฮะค่าลดหย่อนค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าซื้อประกันชีวิตค่าซื้อประกันอะไรก็ได้ถึงเป็นแสนสองแสนอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะถ้าคุณบอกว่าเที่ยวในเมืองไทยคุณเอาใบเสร็จมาให้ 30,000เนี่ย
ค่ะ
นะครับลดหย่อนเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย คุณเชื่อไหมว่ามนุษย์เงินเดือนตั้ง 3-4 ล้านคนเนี่ยก็เอาใบเสร็จตัวนี้มาเที่ยวแน่นอนในประเทศอะ
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วเที่ยวกับบริษัทท่องเที่ยวเนี่ยเขารู้ว่ามันเป็นกฎหมายไม่ได้มาชั่วคราวที่ผ่านมานะนายกรัฐมนตรีออกนโยบายมาให้กระทรวงท่องเที่ยวรับไปปฏิบัติเนี่ยมันเป็นนโยบายเฉพาะหน้า
ค่ะ
ถามว่าพอเป็นนโยบายเฉพาะหน้าเนี่ย SME ที่เป็นภาคท่องเที่ยวอ่ะเขาไม่กล้าลงทุน
ค่ะ
นึกออกไหมฮะพอทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวโครงการมันก็จบไป แล้วเมื่อไหร่เราจะต้องลงทุนจ้างงานได้ล่ะการจ้างงานก็ไม่เกิดใช่ไหมฮะแต่ถ้ารู้ว่าเรายั่งยืนแล้วนะการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมาลดหย่อนได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็จะจ้างพนักงานมาเพิ่มในการดีไซน์แพ็กเกจทัวร์เพื่อเอาใจมนุษย์เงินเดือนถูกไหมฮะอือกคลิป
อ ม
TikTok บ้างอะไรบ้างให้มาจองทัวร์ที่เราอ่ะแล้วเอาใบเสร็จไปลดหย่อน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเรามีหน้าที่ออกใบเสร็จทั้งหมดคุณไปเที่ยวคุณใช้สายการบินเราก็ส่งต่อเงินให้กับสายการบินคุณไปนอนโรงแรมเราก็จองโรงแรมให้กับคุณมาที่เราเนี่ยที่เป็นต้นน้ำทีเดียวเนี่ยเราส่งถึงปลายน้ำเลยก็คือ
ค่ะ อืม
กินอาหารก็เราต้องจองให้คุณอ่ะในแพ็กเกจ 30,000 เนี่ยคุณเที่ยวได้2ครั้งในรอบปีถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เที่ยว 30,000 เนี่ยจริงๆบางทีได้3ครั้งด้วยถ้าเลือกเที่ยวเฉพาะใกล้ๆอ่ะพัทยาหัวหินอะไรเป็นแพ็กเกจทัวร์สั้นๆอ่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะมนุษย์เงินเดือนน่ะไม่สามารถที่จะลาพักร้อนได้2ครั้งหรอกในการเที่ยวอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าลาเกิน2ครั้งเนี่ยสงสัยจะต้องไม่ได้ทำงานแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็แค่2ครั้งอ่ะลาพักร้อนทีหนึ่ง4วัน3วันเนี่ยนะฮะเอาเงิน 30,000เนี่ยมันเที่ยวได้2ครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ เออค่ะ อืม
ถ้าไปกับแฟนเนี่ยได้ 60,000 นะ
โอ้ค่ะสองคนเนาะสองคน <chuckles>
2คนได้ 60,000 นะทำงานอ่ะ2คนได้ 60,000เนี่ยพาครอบครัวไปได้ด้วยนะคราวนี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่ไป2คนแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามันมาตรการตัวนี้ศึกษาข้อดีข้อเสียแล้วออกไปมาตรการยั่งยืนไปเลยว่า
ค่ะ
ลดหย่อนภาษีได้คือสรรพากรเสียอะไรครับสรรพากรเสียแวตจากเงิน 30,000 เนี่ยแค่ 2,100 เองนะ
ซึ่งมันสัดส่วนน้อยมากเนาะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย
แค่กับเป็นโทษดีไม่ได้แวตคือหมายถึงว่าค่าลดหย่อนภาษีที่คุณจะเก็บจากคนที่ทำงานน่ะตามอัตราก้าวหน้าเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะเสียแค่ไม่กี่ตังค์อ่ะนะฮะมนุษย์เงินเดือนคนนี้ก็อาจจะต้องเสียในเงิน
ค่ะ
30,000 เนี่ยก็อาจจะเสียแค่ 3-4 พันอ่ะเนาะ
ค่ะ
แต่คุณได้มากกว่านั้นเยอะ
อืม
วงล้อการเงินมันหมุนไปไม่รู้กี่รอบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะบริษัททัวร์ก็เปิดจ้างงานลูกจ้างก็จ้างยั่งยืนแล้วเพราะเขารู้ว่านโยบายนี้มีทุกปีไม่ได้ว่าฉาบฉวยอ่ะ
ค่ะ
พูดกันทีก็ออกลดหย่อนคนละครึ่งทีนู่นนี่นั่นไม่เอาเอาแบบจ้างยั่งยืนเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ไปศึกษาข้อดีมาว่าโรงแรมเขาก็ได้ลูกค้าแน่นอนใช่ไหมฮะโรงแรมก็รู้แล้วว่าการมาเที่ยวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคนที่มาจาก บุคคลธรรมดาจำนวนหนึ่งมาเที่ยวแน่นอนเขาก็จ้างกล้าจ้างงานเพิ่มใช่ไหมฮะแทนที่ว่าทั้งโรงในช่วง
ค่ะ ค่ะ
low season แม่บ้านมีคนเดียวที่จะปูเตียงทั้งโรงแรมอ่ะเขาก็กล้าจ้างมาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วรัฐบาลก็ ส่งเสริมอะไรส่งเสริมแอปพลิเคชันของเราได้ด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้ามนุษย์เงินเดือนนี้จะจองทัวร์เนี่ยคุณเข้าไปจองผ่านแอปพลิเคชันทัวร์เนี้ยซึ่งมีบริษัททัวร์เนี้ยอยู่ข้างหลังแอปพลิเคชันอันนี้ใช่ไหมฮะก็เหมือนกับที่เราจองกับทางด้านแอปเป๋าตังอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมฮะ เราอาจจะใช้เป๋าตังจองนะฮะหรือว่าไม่ใช้เป๋าตังแต่ดีไซน์แอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาให้แข็งแรงเหมือนกับ Agoda เลย
ค่ะ
นึกออกไหมฮะเพราะเท่ากับว่าพอแอปพลิเคชันท่องเที่ยวเนี่ยมันมีจองทั้งทัวร์มีแพ็กเกจทัวร์เต็มไปหมดเลยเนาะ เขาอาจจะจองทัวร์เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเขาอาจจะเห็นว่ามันมีทัวร์ตรงนี้น่าสนใจก็ไปเลือกแพ็กเกจตัวนี้ได้อีก ก็ทำให้วันหน้าเนี่ยแอปพลิเคชันสัญชาติไทยอันนี้มันแข็งแรงเพราะมนุษย์เดือนเดือนเนี่ยมันอยู่ใน database ตัวนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอมันเป็น database ตัวนี้ เราจะเอา database ตัวนี้ใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีก
ค่ะ
อื่นๆได้อย่างเป็นระบบอีกแล้วไม่ตกอยู่กับระบบที่บางคนค่อนแค่ว่าไปใช้เป๋าตังก็เป็นของกรุงไทยหมดสิอะไรแบบเนี้ย
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็ใช้แอปพลิเคชันท่องเที่ยวขึ้นมาอันนึงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้การท่องเที่ยวประเทศไทยดูแลก็ได้นะครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะยิงแคมเปญอะไรขึ้นมาเพื่อจูงใจคนก็ยิงผ่าน database นี้เลย
ค่ะ
นะฮะซึ่งมีมนุษย์เงินเดือนไปใช้แล้วอ่ะอันนี้ท่านก็ต้องไปศึกษาไงใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วนเรื่อง inbound ขาเข้าเนี่ยก็ต้องคุยกับสมาคม
ค่ะ
ATTA เขาว่าเขามีแนวทางยังไงที่จะทำให้นักท่องเที่ยวที่ปัจจุบันเนี่ยเที่ยวรถตู้มากกว่ารถบัสแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมากันเองเยอะแยะไปหมดเลยเที่ยวรถตู้บ้างเที่ยวรถเก๋งเช่าบ้างใช่ไหมฮะแล้วก็มีไกด์ไม่มีไกด์ก็อิสระแล้วเพราะมันเป็นกรุ๊ปเล็กสอดส่องดูแลได้ไม่ทั่วถึง
ค่ะ
อาชีพไกด์ก็บ่นใช่ไหมฮะว่างานน้อยลงนะฮะเอ๊ะแต่ทำไมนักท่องเที่ยวมาที่สนามบินนี้แน่นแน่นแน่นเข้าคิวตม.ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
เต็มไปหมดเลย
ค่ะ เออ
แต่ลงไปหายหมดเลยไม่ได้ขึ้นรถบัสเนาะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นขึ้นรถตู้บ้างรถอะไรบ้างเนาะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อา
ก็ต้องไปคุยอ่ะนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยในส่วนของผู้ประกอบการเองนะคะหลายๆภาคส่วนเลยเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมยังไงบ้างเพื่อจะรับกับนโยบายต่างๆที่ไม่แน่ว่าในสิ่งที่คุณยุทธชัยเล่ามาเนี่ยอาจจะได้ถูกฟังเสียงเนาะได้รับการฟังเสียงได้รับการยอมรับมันน่าสนใจแล้วเอาไปทำต่อดำเนินการต่อเราต้องเตรียมตัวเองยังไงบ้างเพื่อให้พร้อมกับการรับนักท่องเที่ยวแล้วให้เขาประทับใจอะค่ะ
คือปัญหาของ SME เนาะ
ค่ะ
เพราะวันนี้เป็นประเด็นเรื่อง SME ใช่ไหมฮะปัญหาของเราคือหนึ่งข้อมูลข่าวสารที่มาจากส่วนกลางเนี่ยสำหรับภูมิภาคเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เขารับได้ไม่เหมือนกับภูมิภาคส่วนกลางเนาะ
ค่ะ
เขารับได้ไม่เหมือนนะฮะเหมือนส่วนกลางคุยกับรัฐบาลแล้วรู้ว่าเราจะต้องทำ 100% อย่างนี้ ภูมิภาคฟังแล้วแมสเสจมันส่งมาเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ 60-70% เนาะ
ค่ะ
ฟังแล้วไม่ชัดเจนไม่รู้ปฏิบัติขั้นตอนเป็นยังไงหรือเข้าไปลงทะเบียนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นยังไงอะไรยังไงผ่านเครือข่ายของสมาคมสมาพันธ์ SME หรือว่าสมาคมท่องเที่ยวหรือว่าหอการค้ากันแล้วแต่เนาะที่จะต้องแสดงความคิดเห็นในด้านภาคธุรกิจบริการนะตรงนี้เรายังมีปัญหาการสื่อสารภายในของพวกเราเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้ว่ารัฐบาลเขาแข็งแรงเนาะส่งรัฐมนตรีที่มีความสามารถมาเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับใจเราเต้นแรงขึ้นแล้วล่ะนะฮะว่าเฮ้ยน่าจะคาดหวังได้แล้ววันนี้เนาะ
ค่ะ
พอเราคาดหวังได้ปั๊บคราวนี้เราต้องต่อเชื่อมกับองค์กรต่างๆที่เราสังกัดส่วนกลางผมไม่ค่อยห่วงเนาะเพราะว่าพอเรียกประชุมอะไรเขาจะรับรู้ข่าวสารข้อมูลแล้วก็มีโอกาสแสดงความคิดเห็นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เสียงดังมากกว่าภูมิภาคนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรื่องท่องเที่ยวเราต้องฟังภูมิภาคด้วยเนาะการฟังส่วนกลางอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ครบถ้วนหรอกนะครับเพราะฉะนั้นภูมิภาคต้องตระหนักนะว่าสิทธิของตัวเองในการแสดงความคิดเห็นมันเป็นยังไงที่ผ่านมาเขาอาจจะตระหนักนะแต่เขาไม่รู้ช่องทาง
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาจะไปตรงไหนอะจะไปแสดงความคิดเห็นตรงไหนอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะตรงนี้รัฐบาลน่ะเจ้ากระทรวงเองต้องเข้าใจนะถ้าเกิดว่าคนที่มาดูแลท่องเที่ยวนะอย่านั่งจากห้องแอร์ในกระทรวงแล้วเรียกสมาคมส่วนกลางอย่างเดียวต้องเดินไปภูมิภาคสี่ทิศเลยใช่ไหมฮะไปจังหวัดใหญ่ๆทั้งหมดแล้วเรียก
ค่ะ
center ตรงนั้นอ่ะ cluster ที่อยู่ข้างๆให้มาประชุมอย่าฟังแต่ข้อมูลตรงกลางอย่างเดียวที่ผ่านมาเหมือนกับรัฐมนตรีอ่ะยุ่งผมเชื่อแหละรัฐมนตรีท่องเที่ยวไม่ยุ่งเท่ากับรัฐมนตรีมหาดไทยหรอกนะฮะมหาดไทยก็ยุ่งมากมีตรงนู้นตรงนี้เยอะแต่ท่องเที่ยวน่ะมันมีแค่เรื่องเดียวกับกีฬาเท่านั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเสียเวลานิดนึงเดินสายรับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการแล้วก็กล้าตัดสินใจนะครับแล้วก็ของบประมาณเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะโอ้ได้เลยค่ะสุดท้ายสิ่งที่อยากจะฝากส่งเสียงไปดังๆนะคะถึงรัฐบาลเชิญเลยค่ะ
เอางี้ละกันถ้าเกิดว่าครั้งนี้เนี่ยท่านนายกเคยอนุทินได้เป็นนายกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ช่วยตัดสินใจส่งคนดีมีฝีมือมาทำที่กระทรวงท่องเที่ยวหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมุดตัวแรกกัดกระดุมเม็ดแรกถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็มั่นใจว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็จะยอมช่วยเหลือเป็น network ร่วมกับกระทรวงท่องเที่ยวเพราะกระทรวงท่องเที่ยวต้องพึ่งพาใครครับต้องพึ่งพาอีกเหมือนกันนะสามขาอย่างเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่หนึ่งก็คือวัฒนธรรมถูกไหมฮะเพราะเราเที่ยววัฒนธรรมอ่ะใช่ไหมฮะประเพณีทั้งหมดอ่ะนะฮะอย่างที่สองคืออุทยานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะเว้ยเนาะเพราะอุทยานแห่งชาติอยู่ในมือท่านอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราทำนั้นการตลาดแล้วท่านก็ต้องช่วยเราอ่ะแล้วส่วนที่สามคือมหาดไทยเนาะการเที่ยวกลางคืนเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ต้องมีความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐมนตรีท่องเที่ยวมีแนวคิดมีบารมีพอที่จะร่วมมือกับกระทรวงอื่นๆได้เข้มแข็งเนี่ยท่องเที่ยวมีความหวังครับ
ค่ะ โอ้ ฟังแล้วรู้สึก อยากให้มีมือเด็ดๆนะมารับไม้ต่อเพราะว่ามันคือสำคัญจริงๆต่อระบบเศรษฐกิจไทยจริงๆนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณยุทธชัยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับคุณสมาพรครับท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะคุณยุทธชัยสุนทรรัตนเวชนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ท่านเป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นอุปนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยอยู่กับเรื่องการท่องเที่ยวคุณผู้ฟังแต่เห็นด้วยนะเห็นด้วยว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยต้องเป็นคนที่เจ๋งอะ ต้องเป็นคนที่เก่ง เนาะเก่ง เขาเรียกว่า สามารถที่จะมาแล้วขับเคลื่อนเห็นชัดเจนแล้วก็ต้องอยู่ยาวๆด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นนโยบายมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าหนึ่งอย่างที่คุณผู้ฟังทราบนะว่าปุ๊กอะเติบโตในเมืองท่องเที่ยวปุ๊กรู้ว่าการท่องเที่ยวอะมันมีผลสำคัญมากเลยต่อฟันเฟืองต่อเศรษฐกิจของประเทศ สมมุติเราขายของไม่ได้แต่คนมาเที่ยวไอ้อย่างเนี้ยอย่างพี่สุพัฒน์บอกโอ้ช่วงนี้เห็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกเยอะจริงค่ะช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวต่างชาติมาหลากหลายเลย เมืองไหนก็ตามนะ ที่ไม่มีนักท่องเที่ยว มันจะดูเงียบหงอยเหงาเศร้า ดูไม่น่าสนใจดูไม่มีอะไรเลยดูเศรษฐกิจไม่กระเตื้อง แต่ถ้าเมืองไหน เป็นเมืองที่ คนไปเที่ยวคุณฟังลองดูนะ เศรษฐกิจจะดี แต่ทำยังไงที่จะทำให้คนไปเที่ยวไทยไปเที่ยวกันเองต่างชาติมาเที่ยวในเมืองไทยอะไรแบบนี้มันหมุนเวียนกันได้นะคะแล้วก็ คนที่อยู่ใน ธุรกิจท่องเที่ยวอ่ะ มันไม่ได้มีเจ้าของคนเดียวคุณผู้ฟังมันมีคนอื่นๆที่อยู่ ใน องค์กร ในสถานประกอบการในภาคส่วนที่มันเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวและบริการเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังช่วงหน้ากลับมานะคะใครมีปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวคันนะคะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังกับเรื่องราวดีๆของ Herb Miracle แล้วก็มาทักทายแฟนๆรายการที่น่ารักของเราด้วยสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
Smart SME.
สนับสนุนโดย
เอิร์นเวย์นวัตกรรมสมุนไพรจีน สร้างเสริมสุขภาพ 027514399 027514399